สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับพี่น้อง โอ้ยพี่สุ <laughs> ไม่ไม่ไปนั่งฝั่งโน้นได้เนี่ย พี่สุไปนั่งฝั่งโน้นก็ได้พี่สุเนี่ยกว้างกว่าน่ะนะเห็นไหมน่ะ นี่ เออน่ะตรงนี้ก็กว้างอยู่สบายอีกน่ะเออนั่งตรงนี้ก็ได้นี่ นี่เห็นบ่ สวัสดีครับพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นกำลังสิสวดมนต์ไหว้พระ นี่พี่น้อง ตอนนี้ส่วนน้องหมวยก็กำลังหมานครับ
สวัสดีค่ะ
มาไล่กัน
โอ๊ย บ่หมานเลยค่ะ
มาไล่กำลังหลังไหลอีกแล้วสะออน
บ่มีเลยค่ะ บ่มีเลยค่ะมาลัย อยากถูกรางไหล
อีหล่าอันนี้คือหน้าสดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ สดมาก
ถามตรงๆยี่สิบใช่ไหมอายุตอนนี้
ๆ ค่ะ
ไปกินอะไรมีสูตรเลยทำไมหน้าสวยจังเลย
กินแต่น้ำหวานค่ะ
อ่ะคือบอกกินอ่ะเคยอ้วนป่ะเนี่ย
เคย
เคยเยอะสุดเท่าไหร่
เยอะสุด ก็ ก็ตอนนี้แหละค่ะ เยอะสุด ห้าสิบเอ็ด ค่ะ
เฮ้ยถึงเหรอ
ห้าสิบเอ็ด ค่ะ
หรือว่าเป็นคนรูปร่างบางเป็นคนแบบนี้บ่
หนูก็บ่แน่ใจคือกันค่ะ
ฟ้าสะอ่อน พี่น้องครับผมมีโอกาสได้ทายอัน หญิงหญิงศิริวงศ์
เอ๊ พ่อตุ้ยลืมชื่อหนูอะ
สะอ่อนผู้เพิ่นหมานเนาะ หมานคัก
ผู้หมานอยู่นี่ค่ะ หมานแต่คนนี้ค่ะ หนูบ่ได้หยังเลย
เนาะเฮาแด
ไม่มีอะไรเลย
เฮาแดใส่น้ำเพิ่นตลอดเนาะ
ไม่เป็นไร ใช่ค่ะ หนูก็ใช้ชีวิตของหนูไปเรื่อย ๆค่ะ
ดีแล้วลูกพัฒนาตัวเอง
หนูบ่หนูบ่ค่อยหวังหยัง
มีคนแบบชอบเพิ่งตลอดเลย คือแบบสุดยอดอะเต้นแบบ
ขอบคุณค่ะ
เอาจริงๆหนูพัฒนาแบบ เฮ้ยหญิงจริงๆ
หนูขอค่อย ๆ ก้าวไปทีละสเต็ปดีกว่า
บ่บ่แบบ บ่คิดบ่ฝันว่าเห็นวันแรกที่มาออดิชั่นเนาะตอนนั้นผู้ใดก็ดึงไปบ่คิดบ่ฝันว่าสิปาดไปไล่ดูคลิปย้อนหลังอยู่นะ โพดโพบักโมบักแตง
<chuckles> ขอบคุณค่ะ
ก็เห็นว่าล่ะไปกรุงเทพเขาเจ้าตอบรับเป็นจั่งใดสุดยอดบ่
อ๋อ ดี ดีค่ะ หนูชอบมากเลย I love มีนบุรีค่ะ
มีนบุรีติ
มีนบุรีค่ะมีนบุรี
พูดแล้ว
หมานก็มีนบุรีค่ะ
สะอ่อนเนาะโพดโพ
ตอนนี้ก็กำลังจะไหว้พระนะคะ บอสมาแล้ว
ขออนุญาตถ่ายหน่อยเด้อ
ค่ะ
เพราะว่านานๆสิมีโอกาสได้มา สอนผู้เพิ่นออกงานซุมื้อเนาะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เมื่อยบ่นี่หรือว่ายิ่งดีมีงาน
มีงานก็ดีมากค่ะ ดีกว่าบ่มีแนวเฮ็ด ดีกว่าบ่มีงานเฮ็ดค่ะ หนู เมื่อยนอนพักก็เซาค่ะ
นั่นนี่นะ อ้าวสู้ๆได้ล่ะ
ขอบคุณค่ะ
มาไหว้เจ้าพี่น้อง อีหลาระวังไปนั่งฟังผีเออ มานั่งแข่งมานั่ง เป็นหยังนอกครับบัดนี้ สิออกไปฟังลำทั้งพุ่นบ่หรือว่าเขามาหาไผครับนี่ แก้มไหนครับ แก้มแก้ม แก้มแก้มมนัดดาเขานี่บ่ พี่น้องเตี๋ย
มาออดิชั่น
อ๋อ
มาออดิชั่น
โอ้ สวัสดีครับ ยอดแล้วช่องเอง โอ้จะสองแสนแล้วมั้งเนี่ย ฮะ
โอ้ย หนึ่งแสนสามแสนสี่เอง
อ่า
โอมพุทโธ โอมสังฆ โอม สังฆ อ้อ สังฆ
อ้ออะอ้อ อ้อน้อยอ้อใหญ่ อ้อดวงของเข้า สามสิบพยาอ้อ
สามสิบ
มาช่วยพูดช่วยจา
ช่วยพูดช่วยจา
นะมะพะทะ โมกรุณา พุทธาทา ทายินดี นะเอ็นดู นะเมตตา นะจงบังเกิด กับลูกกับหลาน กับเหล่าบริวารด้วยเถิด โอมระโท มหาระทัง โอมระนัง มหารติ อินทระ จันทระ อุปวะเถยโย โสสหับ ติจับมานิมามา มานะมามา สาธุสาธุสาธุ
ไก่หัวหยัง หัว
กายวาจา จิตตัง อะหังวันทาโอม องค์คณบดีศรีสัตนาค ปูเชมิ เมตตัญจา มหาลาโภ ปิโยนาคะ ขันธปริตัง ขออัญเชิญ ดวงพระจิตทิพย์ ขององค์ องค์คณบดีศรีสัตนาค ขอให้ข้าพเจ้า พร้อมครอบครัว และทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง เดินทางไปไหนมาไหน ปลอดภัยทุกเส้นทาง ราบรื่นทุกการแสดงเฮงเฮงดังดังปังปังรวยรวย
สาธุ สาธุ
ไหว้พระเสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้ก็สมาชิกทุกคนก็อยู่ตรงนี้นะคะ ไหว้พระด้วยกันทุกอาทิตย์เลย
หน้าแก่บูลลี่เนาะบูลลี่ลูกเลย
ไม่เป็นไรค่ะ ก็ตามอายุช่วงวัยค่ะ
อะไรนะ
หน้าแก เดี๋ยวเราพูดคุยกันสวัสดีครับสวัสดีครับ
มาเครียดประผมประจมอีหยังค่ะเอา
หน้าแกไม่ใช่หน้าเขานะหน้ากู ตอนนี้พูดถึงสำหรับนะครับ
ตอนนี้ตอนนี้ป้าโจกำลังประชุมอยู่นะคะ
วันพฤหัสก็คือ หนึ่งทุ่มเป็นต้นคู่นั้นทุกวันพฤหัส
หนาขาวจุนพูนอยู่ค่ะ
นะครับ เราต้องมาทำการสวดมนต์ไหว้พระ
น้องโซนี่ลาของหญิงพี่น้อง
อย่างก็มีคิวเครื่องเดียวเอา
แล้วก็ทุกคน
มีคิวเครื่องเดียว
ต้องเน้นชุดขาวคือเสือขาวอ่ะ
ตาบอดสีติ
เสือขาวว่าแมนเสือดำเนี่ย
ไม่รู้เลยเขาบอกเขาสีขาว
นะครับในช่วงนี้
นี่ค่ะตาบอดสีนะคะ เขาบอกว่าใส่สีขาว
ใส่เสือขาว มาไหว้พระบ่แม่นใส่เสือดำมาไหว้พระ
ดูแจ่มเลยอ่ะ
แล้วก็สมาชิกนะครับ ทุกคนแม้กระทั่งโดยเฉพาะศิลปิน คนไหนไม่มายกมือขึ้น
คนไหนไม่มายกมือขึ้น พ่อตู้ยกมือเร็ว
คนที่ไม่มาครูไก่ครับหักกี่บาทครับ
ห้าร้อย
ห้าร้อยบาท
ห้าร้อยจ้ะ
เฮ็ดงานมือเดียวเบิดแล้วครับ
นะครับ
ห้าร้อยครับ จริง
อีหลีบ่เนี่ยอีหลีแล้วเนาะ
เรื่องจริงจ้ะ
เป็นคือหักวันนี้ ความพอเพียง
โชว์คลายอ้อแล้วก็
บางคนบ่ให้ความ
แมน
แล้วก็ไหว้พระนะคะ
สำคัญ
ถ้าไม่ได้ขึ้นก็หักห้าร้อย
อืม
ว่าให้ความสำคัญ
แม่นครับพี่น้องเอ้าคลิปนี้ฝากไว้สำหรับพี่น้องคลิปไหนพอไหมเนาะมึงแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่น้องกดติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำพูน Official เนาะพี่น้องครับมาตามติดน้องหญิงหนึ่งวันพี่น้องเนาะเพิ่งได้
ไหว้พระเสร็จ
คุยกับคนนั้นๆพี่น้องเนาะเอ้า
นะครับ เราก็จะมีการพูดคุยกัน
จากไหนก็ ไปประชุมกันพี่น้องเนาะคลิปนี้ฝากไว้สำหรับนี้เนาะบ๊ายบายสวัสดีครับ
ประชุมกัน นะครับ หรือประชุมกัน เบื้องต้นประเมินผลงานกัน